สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำนมสตรอเบอรี่กันนะคะ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ใช้วัตถุดิบหลักๆแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็นนมสดรสจืดยี่ห้อใดก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำสตรอเบอรี่มาหั่นเต๋านะคะ จากนั้นเราก็นำมาเทใส่หม้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราเคี่ยวนะคะ เราก็ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อไม่ให้สตรอเบอรี่ของเราไหม้ค่ะ จากนั้นเคี่ยวไปประมาณ ห้า นาที แยมของเราก็จะเริ่มเหนียวตามรูปเลยนะคะ จะสังเกตจากก้นหม้อได้นะคะ เมื่อแยมข้นดีแล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นนะคะ แยมของเราที่เคี่ยวเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ จะมีความเหนียวประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราพักให้แยมของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ ความเหนียวของแยมเขาก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เราจะสังเกตได้จากในรูปนะคะ เอ่อ จะมีความหนืดเพิ่มขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาเทใส่ในขวดนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่เลยค่ะ เมื่อเทแยมใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยสตรอเบอรี่หั่นเต๋าค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ เทให้เต็มขวดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นำไปแช่เย็นแล้วก็ทานได้เลย และนี่ก็คือหน้าตาของนมสดสตรอเบอรี่โฮมเมดของเรานะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆเลยเพียงแค่ใช้ สาม วัตถุดิบเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ